ขอถวายความเคารพครูบาอาจารย์ ขอโอกาสเพื่อนสหธรรมิก แล้วก็เจริญพรคณะศรัทธาสาธุชนผู้ติดตามรับชมและรับฟังรายการธรรมะ ทางช่อง YouTube อิสานธรรมแห่งนี้ทุกคนทุกท่าน เช่นเคยวันนี้เป็นวันพระ เป็นวันธรรมสวนะ เป็นวันแห่งการฟังเทศน์ปฏิบัติธรรม ตรงกับวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แรมแปดค่ำเดือนเก้า เป็นวันสิ้นสุดเดือนสิงหาคมพอดี วันนี้ก็มีสาระธรรมที่จะนำมาพูดคุยให้ท่านทั้งหลายได้ติดตามรับชมและรับฟังร่วมกัน ให้ชื่อเรื่องว่าบุคคลแรกที่ถวายอาหารก่อนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ มีอยู่คราวหนึ่งที่ ได้พูดเรื่องของนางสุชาดา ว่าท่านนี่เป็นแม่ของยสกุลบุตร ในพุทธประวัติบอกเราว่านางสุชาดาเธออยู่ตำบลอุรุเวลาเสนานิคม เมืองราชคฤห์แคว้นมคธ แต่ว่ายสกุมารนั้นอยู่ที่เมืองพาราณสีแคว้นกาสี ถ้าคิดดูแล้วจะมาเป็นแม่ลูกกันได้อย่างไร ก็เป็นที่น่าสงสัย แต่คัมภีร์อรรถกถาท่านไขข้อข้องใจให้เราได้ เดี๋ยวเอาไว้พูดตอนท้ายๆ ตอนนี้จะพูดถึงเรื่องของนางสุชาดาให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกันซะก่อน เล่าถึงเรื่องการถวายข้าวมธุปายาส เมื่อพระมหาบุรุษทรงเห็นว่าการทำทุกรกิริยาอดอาหารนั้นไม่ใช่ทางตรัสรู้ จึงทรงกลับมาเสวยพระกายอาหารใหม่ให้มีพระพลานามัย เพื่อจะได้มีกำลังบำเพ็ญเพียรทางจิตต่อไป ตรงนี้คัมภีร์เล่าเป็นตำนานว่าพระอินทร์มาเทียบเสียงพิณสามสายให้ฟัง ตึงนักสายก็จะขาดดีดเสียงไม่ไพเราะ หย่อนนักก็เสียงไม่ไพเราะเช่นกัน ต้องพอดีพอดีเสียงจึงจะไพเราะ พระองค์ทรงคิดได้ว่าทุกอย่างต้องพอดีจึงจะดี ปัญจวัคคีย์มีโกณฑัญญะเป็นหัวหน้ารู้สึกผิดหวังที่พระองค์ทรงเลิกทำทุกรกิริยา ถึงกับประณามแรงๆว่าพระองค์เป็นคนคลายความเพียร เวียนมาเป็นคนมากๆ พูดง่ายๆก็คือหาว่าเป็นคนขี้เกียจนั่นแหละ เห็นแก่กินไม่มีทางบรรลุมรรคผลอะไรประมาณนั้น ทั้งห้า จึงพากันหนีไปอยู่ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน แขวงเมืองพาราณสี ปัจจุบันเขาเรียกกันว่าสารนาถอยู่ที่รัฐพิหารอินเดีย ก่อนที่โควิดจะระบาดเนี่ย ชาวพุทธทั่วโลกก็เวียนกันไป นมัสการ สังเวชนียสถานสี่ตำบลอยู่เป็นประจำไม่ขาด ทีนี้สารนาถเนี่ยก็กร่อนมาจากคำเต็มว่าสารังคนาถะ แปลว่าที่พึ่งแห่งกวาง มาจากสารังคะที่แปลว่ากวาง บวกกับคำว่านาถะที่แปลว่าที่พึ่ง เป็นป่าสงวนพันธุ์สัตว์ซึ่งมีกวางเป็นส่วนมาก ฝรั่งเขาจึงแปลว่า The Deer Park ทีนี้หลังจากเลิกทุกกิริยาใหม่ๆ พระโพธิสัตว์ ก็เสด็จไปประทับอยู่ใต้ต้นไทรใหญ่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ใกล้หมู่บ้านอุรุเวลาเสนานิคม ตอนนั้นนางสุชาดา ธิดานายบ้านอุรุเวลาเสนานิคม ซึ่งเคยพบเทพที่ต้นไทรสมัยยังสาว แล้วก็ได้บนบานศาลกล่าวว่าถ้าได้แต่งงานกับคนที่มีสกุลเสมอกัน และได้บุตรชายจะแก้บน ต่อมานางก็ได้แต่งงานกับบุตรเศรษฐีเมืองพาราณสี ไปอยู่กับตระกูลสามีจนได้บุตรชายชื่อยะสกุมาร เมื่อบุตรชายเจริญวัยเป็นหนุ่มแล้วจึงนึกได้ว่ายังไม่ได้แก้บน จึงเดินทางกลับบ้านเกิด วันนั้นนางสั่งให้สาวใช้ไปปัดกวาดโคนต้นไทรให้สะอาด สาวใช้ไปเห็นพระองค์ประทับนิ่งสงบอยู่ คิดว่าเป็นเทพที่สิงอยู่ที่ต้นไทรสำแดงตน ก็ตาลีตาเหลือกมารายงานนายหญิงว่าเทพเจ้าท่านกำลังรอเราอยู่ นางสุชาดาก็เอาข้าวมธุปายาสที่เตรียมไว้ใส่ถาดทองปิดอย่างดี แล้วรีบนำไปยังต้นไทร พอไปถึงก็ไม่กล้ามองตรงๆ ยื่นถาดข้าวมธุปายาสให้ แล้วก็รีบกลับบ้านทันที ฝ่ายพระมหาบุรุษเจ้าทรงรับถาดข้าวมธุปายาส แล้วก็ทรงปั้นข้าวมธุปายาสเป็นก้อนได้สี่สิบเก้าก้อน แล้วเสวยจนหมด เสร็จแล้วทรงลอยถาดลงสู่แม่น้ำ ตำนานก็เล่าต่อไปว่าด้วยอานุภาพพระบารมีที่ทรงบำเพ็ญมาบริบูรณ์แล้ว ได้เกิดอัศจรรย์ถาดนั้นก็ลอยทวนกระแสน้ำไปประมาณหนึ่งเส้น แล้วก็จมลง ว่ากันอีกนั่นแหละว่าจมลงไปยังพิภพที่เป็นพิภพแห่งพญากาลนาคราช พญานาคซึ่งนอนหลับตลอดกาลยาวนานได้ยินเสียงถาดกระทบกับถาดใบเก่า ดังกริก ก็สะดุ้งตื่นร้องว่า อ้อ มาตรัสอีกองค์แล้วหรือ คงเป็นภาษาสัญลักษณ์มากกว่าแปลตามตัวอักษร คือถึงตอนนี้จะได้เกิดมีพุทธะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเกิดขึ้นหนึ่งพระองค์ ท่ามกลางเหล่าสัตว์ผู้หลับสนิทตลอดกาลด้วยอำนาจกิเลสนิทรา และถาดที่ลอยทวนน้ำนั้น หมายถึงพระมหาบุรุษเจ้าจะได้ตรัสรู้โลกุตตรธรรมสูงสุด อันทวนกระแสโลกโดยทั่วไป และเข้าใจว่าหลังจากแก้บนแล้วนางสุชาดาคงเดินทางกลับไปเมืองพาราณสี ที่ในคัมภีร์อรรถกถาท่านบอกว่านางสุชาดาคือมารดาของยสกุมารนั้น ถ้าเราจะคิดตามหลักของวิธีคิดแบบนี้ก็มีความเป็นไปได้ ดังที่เราได้ยินได้ฟังกันมา ฉะนั้นอันนี้เป็นสาระธรรมสั้นๆเกี่ยวกับเรื่องของบุคคลแรกที่ ถวายอาหารก่อนที่จะตรัสรู้นั่นก็คือนางสุชาดานั่นเอง คิดว่าท่านทั้งหลายฟังแล้วก็คงจะเกิดความเข้าใจไม่มากก็น้อย เอาละการกล่าวสาระธรรมในวันพระวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลา ขอโมทนาบุญกับท่านทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากัน ทุกท่านทุกคน ธรรมะสวัสดี